สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาลองใช้ AI ในการช่วยยิงแอดกันค่ะ ซึ่งไฮก็จะมาลองใช้ ChatGPT เนี่ยแหละ ว่าเขาเนี่ยมีความแม่นแค่ไหนนะคะ ในการที่จะแนะนำช่วยยิงแอดนะคะ ซึ่งวันนี้ไฮก็จะลองกับแพลตฟอร์มนะคะของตัว Facebook Ad นั่นเองค่ะ เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะคะ ที่ไฮจะถามเขาเข้าไปเนี่ยไฮจะลองแกล้งถามเขาว่า ถ้าสมมุตินะว่าเราเนี่ยขาย ถ้าฉันขายครีมกันแดด ฉันควรยิงแอดบน Facebook อย่างไรบ้าง อืม ดูสิ โอเคเขาก็แนะนำภาพรวมนะ ทั้งคอนเทนต์ ทั้งแอดกลยุทธ์การยิงแอดนะคะ อืม การแบ่งกลุ่มเป้าหมายที่น่าสนใจนะคะ เนื้อหาคอนเทนต์ อืม อ่ะ แนะนำคอนเทนต์ให้เราด้วยนะคะ ก็กลยุทธ์การยิงแอดเนี่ยเราดูเลย อืม ก็ถือว่าดีนะ เวลาที่เราลงไอเดียเนาะ แล้วก็เข้ามาดูได้ค่ะ อืม เขามีการกลยุทธ์คือแบ่งเฟสการยิงด้วยช่วงแรก awareness คล้ายๆกับคลิปล่าสุดที่ไฮทำไปเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้จริงต่อมาค่อย consideration นะคะ แล้วก็ยิง target ซ้ำอ่ะ อันนี้ถูกต้องนะคะ อืม โอเค อันเนี้ยเรียกว่าเป็นทฤษฎีที่ copy แล้วไปวางได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะคิดเยอะคือการ manage หลังบ้านหรือการ optimize ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์และการฝึกฝนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวให้ถามเขาเพิ่มเติมนิดนึงว่า กลุ่มเป้าหมายละกัน ความสนใจเลือกอะไรดีอ่ะลองเขียนผิดๆถูกๆด้วยดูสิเขาเข้าใจไหมนะคะ ได้แม่นยำมากขึ้นด้วยนะ อืม Skincare Beauty Cosmetic เขาแบ่ง category ในการยิงได้ด้วยดังนั้นคุณจะสามารถ test ได้เลยนะคะ อืม โอเค น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้นะคะไฮจะลอง test เลยว่ากลุ่มเป้าหมายที่เขาแนะนำเนี่ย มันมีจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเริ่มสุ่มตั้งแต่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางกลุ่มเป้าหมายให้เห็นแล้วแหละว่ามีจริงอย่างเช่น Beauty เนี่ยมีจริง Cosmetic นะคะ Facial Care นะคะ ลองดูซิมีจริงไหม ตื่นเต้นเลยนะ อ่ะ มีจริงไหม โอเค ทุกคนฉลาดมากไฮไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงว่า Facebook มีนะ โอเคอืมลอง Korean Skincare ไหม ไม่เจออ่ะ อืม ไหนลองดูคำว่า Korean สิ Korean language Series movie tour อืม ไม่มีนะจ๊ะ Summer vacation เหรอจ๊ะ ไหนดูซิ อ่ะ ก็ not bad ถ้าเรามีกลุ่มที่ผลิตภัณฑ์นี้ใช้กับเด็กได้หรือกับทุกวัยอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีในการหา interest ใหม่ๆนะ ห้าสิบ กลุ่ม และแบ่งประเภท ห้า อย่าง ดูสิเขาจะเข้าใจไหม ก็คือไฮต้องการให้เขาเนี่ยหากลุ่มเป้าหมายมาทั้งหมด ห้า กลุ่มนะคะ แล้วก็ในห้าในในในเอ่อหากลุ่มเป้าหมายมาทั้งหมด ห้าสิบ ตัวอย่างหรือ ห้าสิบ รายชื่อ ห้าสิบ กลุ่มเนี่ย แล้วก็แบ่งประเภทนะคะ ทั้งหมด ห้า อย่าง เพื่อที่จะ test ad ดูสิเขาเข้าใจเราไหม เราเป็นภาษาง่ายๆมนุษย์เลยค่ะ อืม อ่ะ โอเคเขาอ่า A and B นะคะ A B testing เนาะ อืม กลุ่มคนที่สนใจกันแดดโดยตรงนะคะ กลุ่มคนที่รักการท่องเที่ยวกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ไหนลองดูซิ Natural Lover นี่มีจริงไหม ไม่พบนะคะทุกคน อ่ะ Nature ก็มีอยู่นะ อืม ไหนลองดูอีกสักนิดนึงสิ Nature Nature Republic ซึ่งอันนี้จริงๆก็เป็นแบรนด์เกาหลีชื่อดังเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อืม ก็เป็นไอเดียที่ดีบางทีแบบมันตรงบ้างไม่ตรงบ้างเราก็ต้องมาเช็คนะคะ อ่า อันนี้เขาแนะนำในกลุ่มของ ที่มักใช้ครีมกันแดดก่อนแต่งหน้าและใส่ใจผิวนะคะ Makeup User เนาะไหนลองดูซิว่าสันมีจริงไหม Sephora มีจริงไหมนะคะ อืม น่าสนใจนะคะว่าสันมี Sephora ก็น่าจะมีแหละให้คุ้นๆอยู่นะคะ เอามาใช้เป็นไอเดียได้ประมาณหนึ่ง TikTok Shopping อืม อยากรู้เลยว่ามีจริงไหม ChatGPT แนะนำมานะคะ โอเค ไม่มีอะนะทุกคนไหนลองดู TikTok เฉยๆสิ ไม่มีนะคะ อืม <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยเนี่ย เราได้ไอเดียนะคะ ในการแยกแม้กระทั่งประเภทของการซื้อ แต่ไฮคิดว่าพวก online shopping engage shopper เนี่ย อันนี้คิดคิดว่าน่าจะมีนะ ชื่อทรงอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวลองดูสิ ไม่มี แต่จริงๆอะนักช็อปที่มีส่วนร่วมอะค่ะมี เพราะว่ามันคือ engage shopper นี่แหละ ไหนให้ลอง search สิ เห็นไหม นักช็อปที่มีส่วนร่วมก็คือ engage shopper แต่ทีเนี้ยเราอาจจะต้องดูทั้งเวอร์ชันภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษลอง search หาหาสุ่มๆดูนะ เพราะว่าจริงๆมันไม่เจอก็ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันอาจจะไม่มีอีก เพราะว่ามันอาจจะมีชื่อในเวอร์ชันภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษที่แตกต่างกันในความเข้าใจที่อาจจะไม่เหมือนกันด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นอาจจะเช็คแล้วเช็คอีกเหมือนกันเนาะ เพิ่มเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกนิดนึงสำหรับหลายๆท่านที่มีปัญหาในเรื่องของการยิงแอดนะคะ ลองถามไปซิว่า ChatGPT เนี่ยเขาช่วยเราแก้ปัญหาได้ไหมยังไงบ้างลึกแค่ไหน ลองเอาเป็นคำถามที่หลายคนอาจจะเจอบ่อยแล้วให้อาจจะเห็นหลายคนมีปัญหาเหมือนกันเช่น ยิงแอดแล้วไม่ผ่านทำอย่างไรอะดูสิ ad not approve อืม อืมคำต้องห้าม แนะนำมาละอืม ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะคะ จริงๆไฮว่าอีกอย่างที่น่าสนใจนะทุกคนอาจจะไปลองดูคือ ลองส่งแคปชั่นที่คุณเขียนไปแล้วถามเขาสิว่า ถ้าฉันเขียนแคปชั่นประมาณเนี้ยแอดฉันจะโดนปิดหรือเปล่า มีคำไหนที่เป็นกังวล work สำหรับหลายคนที่ยิงแอดไม่ผ่านลองใช้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เพิ่งเริ่มยิงแอดนะคะ แล้วก็ยังไม่มีไอเดียเลยว่าจะทำอย่างไรนะคะ หรือว่าเริ่มยิงแอดไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วมีปัญหานะคะไฮก็ถือว่า ChatGPT เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้ทุกท่านได้เอออย่างน้อยก็อุ่นใจในการแก้ปัญหานะคะ เป็นอีกเครื่องมือแล้วกันเนาะแต่ว่าอย่าเชื่อทุกอย่างนะทุกคนไฮกลัวจังเลยว่าไปใช้แล้วแบบยิงแอดลงทุนไปเยอะแล้วสุดท้ายมันไม่ work อย่างที่เขาแนะนำอย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะคะ ค่อยๆลองไปเนาะโอเคไหมสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ชมมาจนถึงท้ายคลิปเลยนะคะ หวังว่าบางส่วนของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ